สวัสดีค่ะ ทำกินง่ายสไตล์มนุษย์ห้องวันนี้นะคะ จะพาทุกๆคนมาทำ ต้มขาหมูนะคะ ก็คือเหมือนข้าวขาหมูนั่นแหละค่ะ แต่เรา เอ่อ ใช้ ยังไงดีอะ เหมือนเป็นพะโล้นิดๆนะคะ แต่ว่าวิธีทำเนี่ยง่ายมากเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี ขาหมูนะคะ มีสามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะทำนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เอาหม้อใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย นะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรม ก็กะๆเอาเนาะ ทำไปชิมไปอะค่ะ ก็ ประมาณ ประมาณนี้นะคะ นี่ชอบรสชาติของซอสหอยนางรมก็จะใส่เยอะนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสก็อาจจะใส่นิดเยอะนิดนึงเหมือนกันเนาะ มันหอมนะคะ นี่ แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำถ้าชอบดำๆก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะ วันนี้เราทำแบบง่ายๆเลย โยนทุกอย่างลงหม้อ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่เกลือเข้าไปนิดนึงค่ะ ไม่เยอะเนาะ เพราะว่าหลายอย่างเค็มแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกก็ได้นะคะ อันนี้ชอบหวานนิดนึงก็จะใส่เขาเยอะนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เอากล้องสั่นนิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะ เราใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ อันนี้คือ ล้างเรียบร้อยแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะ แล้วก็เพิ่งจะได้มาทำวันนี้เอง ก็ใส่เขาลงไปเลย แล้วเราก็ต้มรอไปเลยค่ะ รอไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ปิดฝารอเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาหมั่นดูเอานะคะ ค่ะ หลังจากผ่านไปแล้วประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมูของเรากันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหม เป็นยังไง แอบใส่ไข่กับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เห็ด เห็ดหอมนะคะ แอบใส่ไข่กับเห็ดหอมเข้าไปด้วย เรียบแค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากเลย มีเครื่องก็โยนใส่ลงไปเลย แล้วเขาก็จะสุก กลายเป็นขาหมูพะโล้แบบนี้นะคะ ตอนเช้า สมมุติว่าจะเวลาจะทานอะนะคะ เราก็จะเอา คะน้าลงไปลวกนะคะ กินกับ เออเขาเรียกอะไรอะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ